ทุกคนค่ะล่าสุดโมซาลาห์สร้างเรื่องอีกแล้ว โอ้โห บอกตรงๆว่าคนนี้คือต่อไปไม่มีใครคบแล้วนะ เพราะว่าสร้างสถิติไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ ในเกมที่ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-0นะคะ ในเกมนี้โมซาลาห์มีส่วนกับประตูโดยตรงค่ะ แล้วก็มันก็เป็นจุดเกิดนะคะของสถิติที่จะว่านี้ค่ะ ต้องบอกว่าโมซาลาห์นะคะมีส่วนกับประตูโดยตรงค่ะ 128 ประตูจาก 128 เกม ซึ่งเกิดขึ้นใน premier league แล้วก็เกิดขึ้นในแอนฟิลด์ค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 93 ประตูแล้วก็ 35 แอสซิสต์ค่ะ ต้องบอกว่านับตั้งแต่การที่โมย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในปี 2017 นะคะ ก็ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่สามารถมีส่วนร่วมกับประตูโดยตรง 100 ประตูบวกๆค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าคนอื่นทำไม่ได้ แต่โมซาลาห์ทำได้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าโม drop แต่แน่นอนค่ะว่าโมคิดว่าตัวเองไม่ drop อย่างแน่นอน อุ๊ย เข้าข้างหรือเปล่าก็แน่นอนแหละอาจจะเข้าข้างนะคะนี่ก็เป็นสถิติของโมซาลาห์นะคะที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดนะคะ แล้วก็ต้องบอกค่ะว่าในเกมนี้ค่ะมันมีดราม่าเกิดขึ้นด้วยนะคะในเกมที่ผู้เอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด2-0ใช่ไหมคะ หลายๆคนก็จับจ้องว่าอุ้ยตื่นเช้ามามันจะต้องมีพาดหัวข้อข่าวใหญ่ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ทะเลาะกับอาร์เน่อ สล็อตกุนซือทีมบอนเด ทำไมคนถึงอาจจะคิดว่าทะเลาะกันแน่นอนละค่ะว่าทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนาะในเกมนี้ค่ะเขาถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วก็มันมีอาการงอนตุ๊บป่องที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยงอนตุ๊บป่องงอนพ่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันก็มีภาพที่ทางด้านของอาร์เน่อ สล็อตนะคะไปนั่งคุยกับเทรนต์ที่มานั่งสำรองค่ะแน่นอนค่ะว่าหลายๆคนเห็นภาพนี้ก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจเพราะว่าสีหน้าท่าทางเทรนต์เนี่ยมันแบบเหมือนบ่งบอกว่าเขาเองยังมี passion กับเกมเขายังอยากจะเล่นต่ออะไรแบบนี้นะคะแต่ที่แน่ๆหลายๆคนก็รู้สึกอาจจะไม่ได้สบายใจทางด้านของอาร์เน่อ สล็อตค่ะได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะคะโดยบอกเขาว่าในช่วงของการปิดซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของเทรนต์ค่ะก็ลุยในศึกยูโร 2024 มาเนาะแล้วก็เขาเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมก่อนที่จะมีการเปิดฤดูกาลเนี่ยเพียงแค่1เกมเท่านั้นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกไปนะคะแล้วก็ต้องบอกค่ะว่าเขาเองนะคะบอกว่าเขาเนี่ยต้องการใช้เทรนต์ตลอดทั้งซีซั่นไม่ได้ต้องการใช้เพียงแค่1หรือ2เกมฉะนั้นแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยจะต้องดูแลเทรนต์นะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะยังมีการชมเทรนต์อีกด้วยว่าเทรนต์ก็คือทำได้ดีมากนะคะ แน่นอนค่ะว่าพอเห็นบทสัมภาษณ์แบบนี้หลายๆคนก็น่าจะชื่นใจกันบ้างแต่อาจจะยังไม่ได้เห็น reaction ของเทรนต์ใช่ไหมแต่หลังจากจบเกมค่ะต้องบอกว่าเทรนต์เองนะคะก็ได้มีการลง Story IG นะคะเป็นภาพการยิ้มก็แน่นอนแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกสบายใจมันเป็นเรื่องปกติค่ะที่เกิดขึ้นได้เนาะภาพนี้ที่เราเห็นมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นกับเทรนต์แต่มันเกิดขึ้นในซีซั่นที่แล้วยกตัวอย่างอย่างเควิน เดอบรอยน์ก็มีงอนเป๊ป กวาร์ดิโอลา อย่างโมซาลาห์ก็มีตีกัน กับทางด้านของเยอร์เกนคล็อปแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็เกิดภาพที่ทุกคนรอคอยก็คือกอดกันอ่ะมันเป็นเหมือนแค่ passion ในเกมที่มันเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในแวดวงฟุตบอลในเกมเนี่ยเราเห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะหรือจะนอกวงการฟุตบอลอ่ะมันเป็นภาพที่เราเนี่ยก็เห็นกันก็คุ้นชินกันดีอยู่แล้วท้ายที่สุดดีกว่ามันเป็น reaction หลังเกมมากกว่าว่าเราจะจัดการปัญหากับเรื่องนี้อย่างไรนะคะแล้วก็หลายๆคนก็กังวลว่าอ้าวมันเกิดแบบนี้ขึ้นอ่ะแล้วเทรนต์จะต่อสัญญากับทีมไหมซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันเนาะมันก็มีโอกาสที่เทรนต์อาจจะทั้งต่อแล้วก็ไม่ต่อเพราะว่าสัญญาของเทรนต์กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนแล้วเท่านั้นแต่เชื่อว่าสโมสรค่ะจะพยายามรักษานักเตะคนนี้ไว้เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ปัจจุบันของลิเวอร์พูลแต่เขาคืออนาคตของลิเวอร์พูลด้วยค่ะจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แล้วนะคะที่สัญญาใกล้จะหมดกับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนค่ะนั่นก็คือกัปตันทีมอย่างเฟอร์จิลฟานไดค์นะคะหลายๆคนก็รอดูว่าสถานการณ์ของเฟอร์จิลฟานไดค์กับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรต่อไปแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็มองว่าฟานไดค์เนี่ยหมดแล้วไม่ได้ 100% เหมือนเดิมหลังจากที่กลับมาจากการผ่าตัดหัวเข่าแต่แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่มันเกิดขึ้นในซีซั่นที่แล้วเขาเองก็เป็นนักเตะคนเดียวของลิเวอร์พูลที่ติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA นะนะคะทีนี้ค่ะทางด้านของฟานไดค์นะคะก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องสัญญาระหว่างเขากับลิเวอร์พูลค่ะทางด้านของฟานไดค์ค่ะก็บอกว่าสถานการณ์ของเขาตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเหมือนเขาไม่ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตคือเขารู้แหละว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นแต่ณตอนนี้เขาก็คือโฟกัสกับลิเวอร์พูลสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการลงเล่นในทั้งซีซั่นนี้นะคะเขายังมีเวลาในการลงเล่นในทั้งซีซั่นนี้นอกจากนี้ค่ะต้องบอกว่าตัวเขาเองณปัจจุบันนะคะเขาก็ยังโฟกัสอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรเขายังคงเน้นย้ำว่าสถานการณ์ของเขาตอนนี้เนี่ยเขายังคงนิ่งยังไม่ได้ไปโฟกัสกับอนาคตข้างหน้าแต่เขาโฟกัสกับอนาคตนะแต่เขาโฟกัสณปัจจุบันด้วยความคือณเวลาเนี้ยตอนนี้เขายังมีเวลาที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลตลอดทั้งซีซั่นแบบนี้นะคะส่วนอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็ต้องไปรอดูกันนี่คือสิ่งที่เฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะก็ไปรอดูค่ะว่าทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์จะอยู่กับทีมต่อไปไหมซึ่งในมุมติ๊กค่ะติ๊กคิดว่าตัวเขาน่าจะอยู่กับทีมต่อไปถ้าหากว่าสโมสรทำให้เขาเห็นว่าเขาคือคนสำคัญเพราะว่าเขาบอกค่ะว่าเขาเองนะคะก็อยากเป็นคนสำคัญของสโมสรแล้วก็ยังมองว่าสโมสรคือคนสำคัญอะไรแบบนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็เห็นวิธีการเล่นของอาร์เน่อ สล็อตแล้วเนาะว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เน่อ สล็อตเขาไม่ได้แบบว่าให้ทีมเล่นบทขยี้ปี้ทั้ง <laughs> บี้ไม่ใช่ปี้บี้ทั้งเกมนะคะเนื่องจากว่าด้วยความคือสมมติว่าอย่างในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาใช่ไหมที่เราเนี่ยได้ประตูขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 13 นะคะจากลุยดิอาซมันก็เป็นเกมที่เราเนี่ยก็พยายามที่จะหาประตูที่2หาประตูที่2เรื่อยๆต่อบอลอะไรไปซึ่งลูกเกมเนี่ยมันก็ยังคงดูน่าสนใจนะคะจนพอเราได้ประตูที่2เนี่ยอาร์เน่อ สล็อตก็สั่งให้ลูกทีมเนี่ยก็คือ calm down ลงก็คือไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไป บี้ไม่ต้องไปไล่ press อะไรนะคะก็คือเหมือนพอใจแล้วกับ 2 ประตูที่เขามีซึ่งเขาว่าก็มองว่าน่าจะเพียงพอในการเก็บ 3 แต้มอะไรแบบนี้นะคะ ทางด้านของอาร์เน่อ สล็อตค่ะก็ให้นักเตะเนี่ยค่อยๆ calm down ตัวเองลงค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนหมดเวลาซึ่งหลายๆคนก็เห็นแล้วก็ถูกใจกับวิธีการเล่นของอาร์เน่อ สล็อตเนาะด้วยความคือไม่ต้องไปไล่ press ตลอดทั้งเกมพอถึงเวลาแล้วก็ผ่อนเครื่องลงแล้วก็รอให้มันหมดเวลาแล้วก็คว้าการเก็บ3แต้มซึ่งต้องบอกว่าการมาของอาร์เน่อ สล็อตเนี่ย2เกมนะคะใน premier league ซึ่งเกมแรกเนี่ยคือการเอาชนะอิปสวิชที่บ้านของเขานะคะในการออกไปเยือนในขณะที่เกมที่2เนี่ยก็คือเราลงเล่นในแอนฟิลด์มันเป็น2เกมที่เราเนี่ยมี4ประตูแล้วก็ต้องบอกว่าเราเองนะคะก็สามารถเก็บ clean sheet ได้ทั้ง2เกมซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่แฟนๆเนี่ยก็น่าจะรู้สึก happy ในเกมแรกเราอาจจะไม่ happy เท่าไหร่ค่ะด้วยความคือมันอาจจะมีวิธีรูปแบบการเล่นที่เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเนิบอะไรเงี้ยนะคะแต่พอในเกมเนี้ยเนี่ยมันดูสดชื่นขึ้นเนาะก็เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีแหละสำหรับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ก็รอดูต่อไปซึ่งเกมหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่จะต้องวัดแล้วว่าอาร์เน่อ สล็อตเนี่ย จริงแค่ไหนแท้แค่ไหนเคลือบทองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าในเกมหน้าค่ะลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นในศึกแดงเดือดนะคะกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นการเจอกันครั้งแรกค่ะของกุนซือชาวดัชนะคะที่จะต้องมาดวลฝีมือค่ะใน premier league ซึ่ง2คนนี้ค่ะนอกจากจะมีเชื้อสายดัชเหมือนกันแล้วนะคะเป็นชาวดัชเหมือนกันแล้วเขาเองค่ะยังมี ทรงผมที่เหมือนกันอีกด้วยอ่ะก็ไปรอดูนะคะว่าเกมหน้าระหว่างทางด้านของอาร์เนอร์ปะทะทางด้านของเอริกเทนฮากจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนหวังว่านะหวังว่าและนี่คือกระแสต่างประเทศที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นกระแสไหนฝากติดตามด้วยนะคะทางกระแสต่างประเทศค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย